รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับผมจากพันวีรพันธ์นะครับ หายหน้าหายตาไปนะฮะรายการเที่ยวแบบกุ๊บๆ3 เดือนนะฮะก็ขออภัยที่ไม่ได้โพสต์มานะฮะ ก็อวยพรปีใหม่ปี 2556 นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองและ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาเที่ยวจังหวัดชัยนาทนะฮะผมมา เที่ยวเขื่อนนะฮะ เจ้าพระยาเป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะเป็นเขื่อนที่ ให้ประชาชน ใช้น้ำด้านเกษตรกรรมนะฮะ เขื่อนสวยมากครับบรรยากาศ ดีมากๆนะฮะ และเอาไว้สัญจรด้วยนะครับ ทั้งทางบกและทางเรือนะครับอันนี้ครับ ให้เรือ ข้าม มา บริเวณเขื่อนนะฮะ สวยงามมากๆครับ
ไทย สาวชัยนาทก็ใช้ไหล งามนั้น
เที่ยว กิน ช็อปเน้นการท่องเที่ยว รายการ เที่ยวแบบกุ๊บกุ๊บติดตามที่ www.facebook.com/ โพสต์มอเตอร์นิวได้ที่นี่ทีเดียวครับ
ไม่มีวันที่ไหน
ผมก็เดินทางจากเขื่อนเจ้าพระยาครับมาเที่ยวอำเภอสรรบุรีนะครับ ก็มาเที่ยววัดมหาธาตุนะฮะ วัดได้มหาธาตุนั้นเป็นวัด สมัยก่อน จึงเรียกว่าวัดหัวเมืองนะฮะ สร้างขึ้นในพุทธศักราช 1897 ฮะในสมัย พระเจ้า ธรรมฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าพระเจ้าฤทัยนะฮะ แห่งกรุงสุโขทัย ต่อมาครับ วัดนี้ครับเจริญรุ่งเรืองในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ตั้งอยู่ ติดกับ แม่น้ำน้อยนะฮะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ มีพระประธานใหญ่นะครับ ในบริเวณวัดพระธาตุนะครับ แหล่งโบราณสถานของ จังหวัดชัยนาทอีกแห่งหนึ่ง นะครับ จงภูมิใจว่าที่เกิดมาเป็นไทยนะมีสถานที่โบราณสวยมากๆนะครับ อันนี้ เจดีย์ ของวัดพระธาตุนะครับนี่ครับนี่เขาเรียกว่าวัดพระธาตุเนี่ยก็ต้องมีพระธาตุนะครับ <laughs> ถึงตอนสมัยอยุธยานะฮะ คงจะสวยมากงาม มากๆเลย ครับผม ต่อมานะครับผมก็มา สักการะคุณสันนะฮะ พันเรืองนะครับ โดยประวัติท่านนะฮะเป็นวีรบุรุษ ลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ให้ดูเรื่องบางระจันนะครับภาคแรกนะครับครับอันนี้ผมก็ วันนั้นผมไปถึงปุ๊บเขาก็มี งานประเพณีนะฮะ ระลึกถึง เจ้าพ่อขุนสันครับมีการเดินขบวนนะฮะการประกวดขบวนนะแต่ละตำบลใน อำเภอสรรบุรีนะฮะสาวสวยมากๆนะครับไปแหม แต่ สุดยอดเหมือนกันนะครับไปนะฮะก็มีเดินขบวนแต่ละอำเภอฮะ ประดับตกแต่งนี่ครับยายครับขายกล้วยทอดนะฮะแม่เข้าใจทำเนาะ จังหวัดผมยังไม่มีทำอย่างนี้เลยสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้ทายดิของจริงหรือของปลอม ไปไปมามาผมดูเห็นตาก็วิบของจริงนะครับ ครับโหนี่มีการ เล่น ของจริงฮะ ฟันดาบโชว์นะครับ ชงเชงชงเชงชงเชงโอ้โหเหมือนของ ปุ๊บโอ้โหคนชมมากมายนะฮะในงานนั้นฮะ นะครับสาวสวยแห่งเมืองสรรบุรีนะครับโอ้โหดูยิ้มแป้นเลย <laughs> ครับก็เทปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็โปรดติดตาม เที่ยวแบบกุ๊บๆนะฮะ
เที่ยว กิน ช็อปเน้นการท่องเที่ยว รายการ เที่ยวแบบกุ๊บกุ๊บติดตามที่ www.facebook.com/postmotornews ได้ที่นี่ทีเดียวครับ
ไม่มีวันที่ไหนนา